สังฆาทิเศษ สิกขาบทที่สอง เรื่อง ชายาเจ้าลิชวี กับภิกษุณีถุลลนันทา โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ชายาของเจ้าลิชวีองค์หนึ่ง ในพระนครเวสาลี ประพฤตินอกใจ จึงเจ้าลิชวีองค์นั้น รับสั่งกับนางว่า เจ้างดเว้นได้เป็นการดี เราจักทำความพินาศให้แก่เจ้า แม้นางถูกว่ากล่าวอย่างนี้ ก็ไม่เชื่อฟัง สมัยนั้น คณะเจ้าลิชวี แห่งพระนครเวสาลี กำลังประชุมกันด้วยกรณียะบางอย่าง จึงเจ้าลิชวีองค์นั้น ได้กล่าวกับเจ้าลิชวีเหล่านั้นว่า ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ขอจงโปรดอนุญาตสตรีผู้หนึ่ง ให้แก่ข้าพเจ้า คณะถามว่า สตรีผู้นั้นคือใคร เจ้าชายสามีของนางตอบว่า คือภรรยาของข้าพเจ้า ประพฤตินอกใจ ข้าพเจ้าจะฆ่านาง คณะกล่าวว่า จงเข้าใจเอาเอง รู้เอาเองเถิด สตรีผู้นั้นทราบข่าวว่าสามีใคร่จะฆ่าเรา จึงเก็บสิ่งของที่ดีๆหนีไป ยังพระนครสาวัตถี เข้าหาเหล่าเดรัจฉีขอบวช พวกเดรัจฉีไม่ปรารถนาจะให้นางบวช นางจึงเข้าไปหาภิกษุณีขอบวช แม้ภิกษุณีทั้งหลายก็ไม่ปรารถนาจะให้นางบวช จึงเข้าไปหาภิกษุณีทุลนันธา แสดงห่อของแล้วขอบวช ภิกษุณีทุลนันธารับห่อของแล้วให้นางบวช ครั้นเจ้าลิชวีนั้นทรงสืบหาสตรีนั้นไปถึงพระนครสาวัตถี พบนางบวชอยู่ในสำนักภิกษุณี จึงเข้าเฝ้าพระปเสนทิโกศล ทูลว่า ขอเดชะ ชายาของหม่อมฉันลักของมีค่ามาสู่พระนครสาวัตถี ขอพระองค์จงทรงอนุญาตชายาของหม่อมฉันผู้นั้นเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระราชารับสั่งว่า พระนาย ถ้าเช่นนั้นเชิญท่านค้นหา พบแล้วมาบอก เจ้าลิชวีกราบทูลว่า หม่อมฉันเห็นนางบวชอยู่ในสำนักภิกษุณีพระพุทธเจ้าข้า พระราชาตรัสว่า ถ้านางบวชอยู่ในสำนักภิกษุณี เราก็ทำอะไรนางไม่ได้เพราะพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ขอนางจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด จึงเจ้าลิจฉวีนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนเหล่าภิกษุณีจึงได้ให้หญิงโจรบวชเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินเจ้าลิจฉวีนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนแม่เจ้าสุรนันทาจึงได้ให้หญิงโจรบวชเล่า และแจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ทรงสอบถาม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่าภิกษุณีถุลลนันทาให้หญิงโจรบวชจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุณีทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีถุลลนันทาจึงได้ให้หญิงโจรบวชเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล ภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุณีใดรู้อยู่ว่าหญิงเป็นโจรผู้ปรากฏเป็นนักโทษประหารไม่บอกกล่าวพระราชาหมู่คณะนายหมวดหรือนายกองรับให้บวช เว้นแต่บวชมาแล้ว ภิกษุณีแม้นี้ก็ต้องทำคือสังฆาทิเศษ ชื่อ นิสสารณียะ มีอันให้ต้องอาบัติขณะแรกทำ เรื่องชายาเจ้าลิจฉวีกับภิกษุณีถุลลนันทา จบ อนาปฏิวาส ไม่รู้รับให้บวชหนึ่ง ขออนุญาตรับแล้วรับให้บวชหนึ่ง บวชมาในฝ่ายอื่นแล้วรับให้อยู่ในสำนักหนึ่ง วิกลจริตหนึ่ง อาทิกมิกาหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สองจบ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สาม เรื่อง อันเตวาสิกของพระเถรีภัททกาปิลานี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุอันเตวาสินีของพระเถรีภัททกาปิลานี ทะเลาะกับภิกษุณีทั้งหลาย แล้วหนีไปสกุลญาติในหมู่บ้านตำบลหนึ่ง พระเถรีภัททกาปิลานีไม่เห็นนาง จึงถามภิกษุณีทั้งหลายว่า ภิกษุนี้มีชื่อนี้หายไป ภิกษุณีทั้งหลายตอบว่า เธอทะเลาะกับภิกษุณีทั้งหลายแล้วก็หายไปเจ้าค่ะ พระเถรีขอร้องว่า สกุลญาติของเธออยู่ที่ตำบลบ้านนู้น ขอแม่เจ้าช่วยโปรดไปสืบถามดูบ้านนั้นที ภิกษุณีทั้งหลายไปที่บ้านนั้น พบเธอแล้วถามว่า แม่เจ้า ทำไมเธอจึงมาคนเดียวเล่าไม่ถูกคนรังแกบ้างหรือ ภิกษุณีนั้นตอบว่า ไม่ถูกเจ้าค่ะ บรรดาภิกษุณีทั้งหลายที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีจึงได้ไปในละแวกบ้านคนเดียวเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่าภิกษุณีผู้เดียวไปในละแวกบ้านจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน แล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีผู้เดียวจึงได้ไปในละแวกบ้านเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุณีใด ผู้เดียวไปสู่ละแวกบ้านภิกษุณีแม้นี้ก็ต้องทำคือสังฆาทิเศษ ชื่อ นิสสารณียะ มีอันให้ต้องอาบัติขณะแรกทำ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุณีทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่อง อันเตวาสินี ของพระเถรีภัตตกาปิลานี จบ พระอนุบัญญัติหนึ่ง เรื่อง ภิกษุสองรูป สมัยต่อมาภิกษุณีสองรูปเดินทางจากเมืองสาเกตไปพระนครสาวัตถี ในระหว่างทางต้องข้ามแม่น้ำ จึงภิกษุณีสองรูปนั้นเข้าไปหาพวกคนพายเรือ แล้ววิงวอนว่า ขอท่านได้โปรดสงเคราะห์ให้พวกข้าพเจ้าข้ามฟากสักหน่อย พวกคนพายเรือกล่าวว่า แม่เจ้าทั้งหลายพวกข้าพเจ้าไม่สามารถให้ข้ามแม่น้ำคราวเดียวสองรูปได้ แล้วคนเรืออีกหนึ่ง ยังภิกษุณีรูปหนึ่งให้ข้ามฟาก เขาข้ามถึงฝั่งแล้วได้ข่มขืนใจภิกษุณีรูปที่ข้ามฟาก คนเรือที่ยังไม่ข้าม ฟากมาก็ข่มขืนใจภิกษุณีรูปที่ยังไม่ข้ามฟากมา เธอทั้งสองนั้นภายหลังพบกันแล้วถามกันขึ้นว่า เธอไม่ถูกรังแกดอกหรือ รูปที่ถูกถามตอบว่า ดิฉันถูกเจ้าค่ะ ก็เธอไม่ถูกรังแกหรือ อีกรูปหนึ่งตอบว่า ดิฉันถูกเจ้าค่ะ ครั้นภิกษุณีเหล่านั้นไปถึงพระนครสาวัตถีแล้ว ได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุณีทั้งหลาย บรรดาภิกษุณีที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีรูปเดียวจึงไปสู่ฝั่งแม่น้ำ และแจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีรูปเดียวไปสู่ฝั่งแม่น้ำจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีรูปเดียวจึงได้ไปสู่ฝั่งแม่น้ำเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติหนึ่ง อันหนึ่ง ภิกษุณีใดผู้เดียวไปสู่ละแวกบ้านก็ดี ผู้เดียวไปสู่ฝั่งแม่น้ำก็ดี ภิกษุณีแม้นี้ก็ต้องทำคือสังฆาทิเศษ ชื่อนิสารณียะ มีอันให้ต้องอาบัติขณะแรกทำ ก็แลสิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ เรื่องภิกษุณีสองรูป จบ เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป สมัยต่อมา ภิกษุณีหลายรูปได้พากันไปสู่พระนครสาวัตถีในโกศลชนบท เข้าถึงบ้านตำบลหนึ่งในเวลาเย็น ในบรรดาภิกษุณีเหล่านั้น รูปหนึ่งทรงโฉมวิไลน่าพิศพึงชม บุรุษผู้หนึ่งพอได้เห็นนางก็มีจิตปฏิพัทธ์ จึงเมื่อเขาตกแต่งที่พักแรมถวายภิกษุณีเหล่านั้น ได้จัดทำที่พักแรมสำหรับภิกษุณีสวยนั้นไว้ณสวนข้างหนึ่ง คราวนั้นนางกำหนดรู้ในทันทีว่า บุรุษผู้นี้ถูกราคะลุ่มรุมแล้ว ถ้ากลางคืน เขาจะเข้าหาความเสียหายจะมีแก่เรา แล้วไม่บอกลาภิกษุณีทั้งหลาย หนีไปพักแรมในสกุลอื่น ครั้นเวลาราตรีบุรุษนั้นมาค้นหาภิกษุณีสวยนั้น ได้กระทบถึงภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุณีทั้งหลายไม่เห็นภิกษุณีสวยนั้นจึงพูดกันอย่างนี้ว่า นางตามผู้ชายไปแล้วเป็นแน่ ครั้นราตรีนั้นผ่านไป ภิกษุณีสาวก็เข้าไปหาภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุณีทั้งหลายถามนางว่า เธอเดินออกไปกับผู้ชายอื่นหรือ นางปฏิเสธว่า ไม่ได้เดินออกไปกับผู้ชายเจ้าค่ะ แล้วเล่าเรื่องนั้นแก่ภิกษุณีทั้งหลาย บรรดาภิกษุณีที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษ ติเตียนโพลธนาว่า ไฉนในราตรีภิกษุณีจึงได้อยู่แต่ลำพังปราศจากพวกเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีกล่าวว่าภิกษุณีผู้เดียวอยู่ปราศจากในพวกในราตรีจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีผู้เดียวจึงได้อยู่ปราศจากพวกในราตรีเล่า การกระทำของนางนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล ภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติสอง อันหนึ่ง ภิกษุณีใดผู้เดียวไปสู่ละแวกบ้านก็ดี ผู้เดียวไปสู่ฝั่งแม่น้ำก็ดี ผู้เดียวอยู่ปราศจากพวกในราตรีก็ดี ภิกษุณีแม้นี้ก็ต้องทำคือสังฆาทิเศษ ชื่อนิสารณียะ มีอันให้ต้องอาบัติขณะแรกทำ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุณีทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่อง ภิกษุณีหลายรูปจบ เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป สมัยต่อมา ภิกษุณีหลายรูปเดินทางไกลไปพระนครสาวัตถีในโกศลชนบท ภิกษุณีรูปหนึ่งในจำนวนนั้นปวดอุจจาระจึงได้เดินล้าหลังไปแต่ผู้เดียว พวกชาวบ้านพบนางแล้วได้ข่มขืนใจ ต่อมานางเข้าไปหาภิกษุณีพวกนั้น ภิกษุณีพวกนั้นได้ถามว่า ทำไมเธอจึงเดินล้าหลังแต่ผู้เดียวเล่าไม่ถูกคนรังแกหรอกหรือ นางตอบว่า ถูกรังแกมาแล้ว บรรดาภิกษุณีที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีจึงเดินปลีกไปจากคณะแต่ผู้เดียวเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีเดินปลีกไปจากคณะแต่ผู้เดียว จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีผู้เดียวจึงได้เดินปลีกไปจากคณะเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล ภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติสาม อันหนึ่ง ภิกษุณีใดผู้เดียวไปสู่ละแวกบ้านก็ดี ผู้เดียวไปสู่ฝั่งแม่น้ำก็ดี ผู้เดียวอยู่ปราศจากพวกในราตรีก็ดี ผู้เดียวเดินปลีกไปจากคณะก็ดี ภิกษุณีแม้นี้ก็ต้องทำคือสังฆาทิเศษ ชื่อนิสารณียะ มีอันให้ต้องอาบัติขณะแรกทำ เรื่องภิกษุณีหลายรูป จบ อนาปฏิวาร มีเพื่อนภิกษุณีตามไปด้วยก็ดี หนึ่ง มีอันตราย หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกามิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล สังฆาทิเศษ สิกขาบทที่สาม จบ